วันนี้พบกับเซลปิ่นเช่นเคยนะครับผมวันนี้เซลปิ่นจะมาแนะนำรถยนต์รุ่นใหม่ของ Toyota นะครับที่เปิดตัววันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือ New Yaris Hatchback ตัว ห้า ประตูนะครับคันที่เห็นอยู่นี้ครับคือสี signature ของรุ่นนี้นะครับคือสีเทานะครับผม เดี๋ยวมาไล่ดูด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้ากระจังหน้าจะเป็นทรงนี้นะครับผมคือ ดูจากสัญลักษณ์ของโลโก้ Toyota นะครับเป็นโลเป็นกระจกเป็นแก้วนะครับตัวนี้จะไม่ใช่โลโก้ธรรมดานะครับไล่มาด้านล่างตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นสีดำเงา piano black แล้วก็เสริมด้วยคิ้วโครเมียมตรงนี้ให้ดูสปอร์ตแล้วก็ไฟหน้า เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับนี่แบบนี้สวยๆแบบนี้เลยใครที่ รอคอยรุ่นนี้อยู่นะครับผมวันนี้เซลปิ่นพามาดูคันจริงๆนะครับมาด้านข้างนะครับล้อเป็นล้อลาย two-tone ปัดเงานะครับแล้วก็ เป็นล้อขนาด สิบห้า นิ้วนะครับขนาด หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับตัวนี้สวยงามเลยครับไล่มาด้านข้างตรงนี้ครับหูกระจกเป็นสีดำเป็น piano black แล้วก็เสริมด้วย กล้องนะครับตัวนี้จะมีกล้องอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับด้านหน้าท้ายแล้วก็หูกระจกทั้งสองฝั่งนะครับเดี๋ยวพาดูด้านในครับผม ด้านในจอเป็นขนาด เก้า นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แล้วครับเบาะเป็นเบาะ หนังแท้จากโรงงานนะครับผมเดินได้ด้วยโซนสีส้มนะครับตัวนี้มี Airbag ทั้งหมด เจ็ด ลูกนะครับยังคงให้ Airbag เจ็ด ลูกเหมือนเดิมนะครับในแล้วมาด้านท้ายนะครับด้านท้ายนะครับก็ยังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับเพิ่มเติมเข้ามาคือ Diffuser ตัวนี้นะครับแต่งเหมือนลาย Kevlar ให้นะครับ นี่สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะให้กล้องบันทึกหน้าหลังมาด้วยนะครับก็คือในราคารุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเป็นตัวพรีเมียมนะครับผมถ้าใครสนใจโปรโมชั่นดีๆ อย่าลืมทักมานะครับ วันนี้เซลปิ่นขอลาไปก่อนสวัสดีครับ